ครับ นี่คือตำหนักปู่อือลือครับ ที่ประชาชนมากราบไหว้มาขอพรนะครับ มาขอสิ่งมาขอท่านบารมีท่านนะครับ คนที่ขอประสบความสำเร็จแทบทั้งนั้น โดยเฉพาะตัวผมผมพันตำรวจเอกฐาประวิชญ์ อินทชัยนะครับ เป็นผู้กำกับอยู่โรงพักบางยี่เรือกรุงเทพวงเวียนใหญ่ ถูกย้ายมาประจำที่โรงพักบึงโขงหลงครับ มาก็ที่ยึดเหนี่ยวทางใจก็คือปู่อือลือนาคราชมาไหว้ทุกวัน ตั้งแต่ตั้งแต่ปีห้าแปดถึงหกศูนย์ปีหกศูนย์ผมได้แล้วครับ ที่ดินครับเกือบยี่สิบไร่นะครับ นี่คือจ้ำครับจ้ำประจำตำหนักครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนผมมาไหว้ปู่ ผมจะเจอปั้มจ้ำจ้ำคนนี้แหละ ที่พาลูกหลานมากราบไหว้มาขอพรมาขอให้ทำงานนู่นนี่นั่นประสบความสำเร็จจ้ำคนนี้ครับ
สวัสดีครับ
ตัวจ้ำเองก็มีศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองครับ
ครับครับ
จ้ำพูดอะไรได้ตามประสงค์ครับครับอายุท่านก็มากแล้วแต่ท่านยังแข็งแรงครับ ผมผมอายุน้อยกว่าท่านเกือบยี่ยี่สิบสามสิบปีเป็นลูกเป็นหลานเด้อจ้ำสาธุแท้ชื่อครับ <laughs> ของดีขอบอกครับ ไม่มีอีกแล้วที่ขอแล้วได้นะครับ เพื่อนผมอยู่เรียนนักเรียนอยู่ด้วยกันอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ครับ ขออะไรก็ได้ ลูกขอก็ได้ ก็มาทำบุญแล้วเจอกัน อืม เรื่องจริงขอบอกผมได้มาแล้วพุ่มกับถาพาดูครับ บ้านริมเขื่อนเรือนพญาบึงโขงหลงเกือบยี่สิบไร่ครับ